ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ขนมแม่เอ๋ยขนมหวานๆกินแล้วอารมณ์ดี
หืม
ขนมแม่เอ๋ยบ้าบิ่นครองแคลงกรอบก็มีค่ะ
อยากกินขนมจังครับ
ขนมแม่เอ๋ย
ขนมครับขนม
แถวบ้านฉงนฉงายยังมีพ่อค้าแม่ขายหาบเร่ผ่านมาขายอาหารอยู่เนืองๆ ซึ่งการเร่ขายแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆกันแล้ว บ้างกระเดียดกระจาด หาบสาแหรก ไม้คาน นอกจากเดินด้วยเท้าก็มีพายเรือขาย เพราะบ้านเรือนตั้งอยู่ริมแม่น้ำลำคลองกัน บ้างก็ถีบจักรยานเร่ขายไปขายได้ไกลๆ มาสมัยนี้การเร่ขายเปลี่ยนไป แทนที่แม่ค้าร้องขายก็มีอุปกรณ์ขยายเสียงและเครื่องมือสื่อสารอื่นๆ มาช่วยให้สะดวกขึ้น แต่ฉงายคุ้นกับเสียงขนมแม่เอ๋ย ได้ยินปั๊บน้ำลายสอเลยครับ
น้าก็ร้องขายแบบเดียวกับแม่ของน้าขนมแม่เอ้ยเนี่ยแม่ค้าร้องกันทุกคน
แล้วต่อด้วยชื่อขนมบ้าบิ่นคลองแครงกรอบซื้อทั้งสองอย่างเลย
ฮะขอบใจนะจ๊ะที่อุดหนุนนะ
บ้าบิ่น ครองแครง
หน้าตาสงสัยอีกแล้ว
สงสัยครับ
พี่ฉงนก็สงสัย
ว่าทำไมชื่อแปลกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ บ้าบิ่นแปลว่ามุทะลุหุนหันพลันแล่นกล้าทำการโดยขาดการยั้งคิด
แล้วกินแล้วจะบ้าบิ่นไหมครับ
คงไม่มั้ง
ขนมบ้าบิ่นน่ะอร่อยออก กินแล้วไม่มุทะลุหรอกค่ะ
ขนมนี้ทำจากอะไรครับ ชื่อแปลกจัง
แป้งข้าวเหนียวผสมกับมะพร้าว น้ำตาลทรายและไข่ไก่ มีลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆแบนๆ ทำให้สุกด้วยการผิงไฟล่างไฟบนจ้ะ เป็นขนมที่มีที่มาจากขนมโปรตุเกสจ้ะ มีข้อสันนิษฐานเรื่องชื่อบ้าบิ่นดังนี้ค่ะ
บ้างก็ว่าบ้าบิ่นเป็นคำที่เพี้ยนมาจากชื่อผู้เป็นเจ้าของตำรับ ชื่อป้าบิ่น ขนมป้าบิ่น เลยกลายเป็นบ้าบิ่นไป อีกทางหนึ่งเล่าว่า เนื่องจากขนมนี้เป็นขนมของชาวโปรตุเกส ชื่อเกชาดัสเดอกูอิงบรา เรียกไปเรียกมากลายเป็นบ้าบิ่นไป
<laughs> สนุกดีครับ แล้วครองแคลงที่ขอลอยชอบนี่แหละครับ มาจากขนมของต่างชาติหรือเปล่า
อาจมาจากลักษณะของสัตว์น้ำต่างสายพันธุ์กับขอนลอยก็ได้
ฮะ ตัวอะไรหรือครับ
หอยจ้ะ
ชื่อขนมทำด้วยแป้ง กดบนพิมพ์ที่เป็นรอยริ้วๆ คล้ายฝาหอยแครง ทอดกรอบ เคล้าน้ำตาลเคี่ยว ใส่รากผักชี กระเทียม พริกไทย เรียกว่าครองแครงกรอบไงคะ
<laughs> เรื่องชื่อต่างๆนี่มีที่มานะครับ
ก็สันนิษฐานหรือเล่าสืบกันมาจ้ะ ยังไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด แต่ก็ทำให้ค้นคว้าหาข้อมูลกันต่อไปนะคะ
ร้านน้ำชานะชุมกลับมาคึกคักแต่เช้า เพื่อนผองมาอุดหนุนกันมากมาย จากที่ก่อนหน้านี้ หมู่บ้านฉงนฉงายต้องคอยระวังเรื่องโรคระบาด ผู้คนช่วยกันไม่ออกจากบ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด วันนี้เพื่อนๆมาพบหน้า
สวัสดีครับนะชุม สวัสดีทุกคน สวัสดี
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 ขอน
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 ลอย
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 สวัสดีครับพี่ขอนลอย มีผลไม้มาเยอะแยะเลยนะครับ
ขอลอยไปช่วยงานในไร่นะดองมานะดองเลยฝากผลไม้มาให้แบ่งปันทุกคนนะ
เยี่ยมเลย หลังจากนี้คงต้องแวะไปขอบคุณนะดองสักหน่อย เหนื่อยไหมขอนลอย มากินข้าวกัน
หิวมากแต่ขอเอาผลไม้ไปล้างหลังร้านก่อนนะ และจะล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดก่อนจะมากินข้าวกับทุกคน
จะล้างมือให้สะอาดและสนุก ฉงายมีเพลงมาแนะนำครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาล้างมือให้สะอาดและสนุกไปด้วยกัน พร้อมกับชมเพลงนี้ครับ เพลง
ล้าง
ล้างมือ
ล้างมือแปรง
มือแปรง
แปลงร่าง
ร่าง
มาล้างมือกันในท่าแปลงร่าง สร้างความสะอาดถูกหลักอนามัย ซ้ายทีขวาทีพร้อมกันไป ฟุบฟับฟัดแฟดฟุบฟับฟุบฟับ ทั้งก่อนและหลังทำสิ่งต่างๆมาล้างมือแปลงร่างกันอย่างสดใส ร่ายรำเจ็ดท่าโปรดจำเอาไว้ สะอาดปลอดภัยห่างไกลโรคา
เมื่อคราวที่แล้วพี่เป็ดน้อยแนะนำเรื่องการร้องเพลงไปข้อหนึ่งคือ
จูเจี๊ยจำได้ครับ ฝึกการออกเสียงครับ ออกเสียงให้เต็มเสียงตามจังหวะและทำนองของเพลง ช้าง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 
ค่ะ ข้อต่อไปคือการฝึกหายใจค่ะ
เราหายใจเป็นอยู่แล้วอ่ะทำไมต้องฝึกด้วยล่ะครับ
ฝึกการหายใจเข้าออกให้สม่ำเสมอ ซี่โครงขยายออกได้อย่างสบาย เวลาหายใจไม่มีเสียงดัง สามารถควบคุมลมหายใจได้ดี และให้คงขยายซี่โครงไว้ตลอดเวลาในการร้องเพลง
การร้องเพลงไม่ใช่แค่หายใจเข้าออกลึกๆเพื่อเปล่งเสียงดังๆได้แต่ต้องสม่ำเสมอและคุมลมหายใจได้อย่างสบายสบาย
ฝึกการหายใจเข้าออกดีต่อการร้องเพลง การอ่านออกเสียง การพูด การแสดงละคร และทำให้สุขภาพดี ช่วยคลายความประหม่าด้วยค่ะ
ร้องเล่นเต้นตามเพลงบ่อยๆก็ลดความเครียดความประหม่าได้นะครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ลูกนกก็เพิ่งจะฝึกโบยบิน ลูกหมาก็เพิ่งจะได้ลืมตา เต่าน้อยคลานออกจากไข่ตามมาจึงเปลี่ยนจากวันธรรมดาให้เป็นวันที่สวยงาม และช่างเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา ทุกวันเวลามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดมากมาย แมกไม้บุพภาสครานสัตว์ตัวน้อยๆเบิกบานแจ่มใส ชวนชื่นระรื่นฤทัยสุขใจในวันมหัศจรรย์ ลูกนกก็เพิ่งจะฝึกโบยบิน ลูกหมาก็เพิ่งจะได้ลืมตา เต่าน้อยคลานออกจากไข่ตามมาจึงเปลี่ยนจากวันธรรมดาให้เป็นวันที่สวยงาม และช่างเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา ทุกวันเวลามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดมากมาย แมกไม้บุพาสครานสัตว์ตัวน้อยๆเบิกบานแจ่มใส ชวนชื่นระรื่นฤทัยสุขใจในวันมหัศจรรย์